ออกรถ แปดร้อย บาท อยากผ่อนแบบไหน อยากได้แบบไหน ลองทักมาคุยได้นะครับ ของแถมจัดหนักจัดเต็มนะครับ ขายด้วยใจกำไรไม่เอาเลยครับผม
Play down. Shut this place down.
สวัสดีครับ ผมเซลเบียร์จากโตโยต้าสุวรรณภูมิสาขากิ่งแก้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาชม Revo Cab ตัว Mid นะครับ ลูกค้าหลายคนถามว่ามันต่างกันยังไงกับ Entry เราจะให้แบบสังเกตง่ายๆเลยนะครับ ก็คือไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ตกกระจกนะครับจะตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ แล้วก็มือจับ ไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมที่จับโครเมียมนะครับตัว Mid ครับเวลาเราเปิดนะครับจะรู้สึกหนักนะครับ ถ้าซื้อรถกับผม ผมมีช่วยผ่อนแรงฝาท้ายให้นะครับ กระบะ liner นะครับครบหมดเลย แล้วก็จะมีกล้องหลังติดตั้งให้ลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกันชนหลังให้ครบเลยนะครับ ซื้อรถกับผมนะครับ ผมแถมล้อแม็กให้นะครับ ลูกค้าอยากได้แม็กลายไหนจัดทรงแบบไหนบอกผมได้เลยนะครับ ผมจัดให้ครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมภายในกันนะครับ ตัว Mid นะครับจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ตกแต่งดีไซน์ภายในด้วยสีเงินนะครับ ตามขอบอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม power eco นะครับ โหมดในการขับขี่ให้ลูกค้าได้เลือกขับด้วยนะครับ ด้านหลังภายในแคปก็ถือว่าไม่ได้แคบเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าซื้อรถกับผมเดี๋ยวเรามีเบาะแคปแถมให้เลยครับผมแคมเปญมีให้เลือกมากมายเลยนะครับ เริ่มต้นที่ออกรถ แปดร้อย บาท อยากผ่อนแบบไหน อยากได้แบบไหน ลองทักมาคุยได้นะครับ ของแถมจัดหนักจัดเต็มนะครับ ขายด้วยใจกำไรไม่เอาเลยครับผม ติดต่อผมได้ที่ด้านล่างนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Shut this place down. Shut this.